ของขวัญบัตรคนจน หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ประเดิมวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รับสิทธิประโยชน์จุกๆ สี่ รายการ โดยเฉพาะสิทธิในการรูดซื้อสินค้าจำเป็น ที่มีวงเงินสูงสุดถึง แปดร้อย บาท สำหรับสิทธิประโยชน์ทั้ง สี่ รายการ ที่โอนเข้าบัตรในวันนี้มีอะไรบ้าง ไปตรวจสอบพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง วงเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าอุปโภคและบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษา และวัสดุการเกษตร ในร้านธงฟ้าประชารัฐ และร้านอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด ซึ่งผู้ถือบัตรคนจนจะได้รับวงเงินทุกคน และใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่จะต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนด และไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ผู้ถือบัตรที่มีรายได้น้อยกว่า สามหมื่น บาทต่อปี ได้รับวงเงิน สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ผู้ถือบัตรที่มีรายได้ระหว่าง สามหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทต่อปี ได้รับวงเงิน สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือน สอง วงเงินช่วยเหลือค่าสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษา และวัสดุการเกษตรเพิ่มเติมจำนวน ห้าร้อย บาท การเพิ่มเงินซื้อสินค้า ห้าร้อย บาทดังกล่าว เป็นไปตามโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งผ่านความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีแล้ว โดยจะเพิ่มวงเงินค่าสินค้าให้แก่ผู้ถือบัตรคนจนทุกคนจำนวน ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ระหว่างเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ เท่ากับว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินซื้อสินค้าในบัตรเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สูงสุดดังนี้ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี จะได้รับเงินเพิ่ม ห้าร้อย บาท จากปกติ สามร้อย บาท รวมเป็น แปดร้อย บาทต่อเดือน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีรายได้เกิน สามหมื่น บาทต่อปี จะได้รับเงินเพิ่ม ห้าร้อย บาท จากปกติ สองร้อย บาท รวมเป็น เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน สาม ค่ารถโดยสารสาธารณะ ซึ่งไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ค่ารถโดยสารประจำทางขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ และรถไฟฟ้า ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งได้รับเฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนในกรุงเทพ และ หก จังหวัดปริมณฑล ได้แก่นนทบุรี ปทุมธานี อยุธยา สมุทรปราการ สมุทรสาคร และนครปฐม ค่ารถโดยสารบขส ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ผู้ถือบัตรคนจนจะได้รับสิทธิ์ทุกคน และใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ไม่เกินวงเงินที่กำหนด โดยนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และบัตรประชาชนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารบขส ค่ารถไฟ ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ผู้ถือบัตรจะได้รับสิทธิ์ทุกคน และใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ไม่เกินวงเงินที่กำหนด โดยสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และบัตรประชาชน ไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วรถไฟ สี่ ส่วนลดค่าซื้อก๊าซ แอล พี จี ก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาทต่อคนต่อ สาม เดือน โดยผู้ถือบัตรจะได้รับทุกคน และสามารถใช้สิทธิ์ได้โดยการนำบัตรไปซื้อก๊าซกับร้านที่ร่วมรายการกับกระทรวงพลังงาน ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ภายในระยะเวลา สาม เดือน แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนด และไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ อย่างไรก็ตาม ของขวัญจากซานต้าตู่รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา ยังไม่หมดลงแค่นี้ เพราะแว่วๆว่ารัฐบาลกำลังพิจารณาขยายมาตรการเพิ่มวงเงินช่วยเหลือค่าสินค้าจำนวน ห้าร้อย บาท ออกไปถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมถึงอาจจะมีการเพิ่มความช่วยเหลืออื่นๆในบัตรอีกด้วย
รู้ก่อนช็อปมาตรการช็อปดีมีคืนช็อปอย่างไรให้ได้ลดหย่อนภาษี ในช่วงสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดทำให้เศรษฐกิจของประเทศซบเซา หลายคนก็คงไม่กล้าออกไปช้อปปิ้งเหมือนเมื่อก่อน ไหนจะกลัวไวรัสเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี ร้านค้าก็พลอยแย่ไปด้วย ทางภาครัฐจึงได้ออกมาตรการช็อปดีมีคืน เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนอยากออกไปใช้จ่ายเงินกันมากขึ้น แต่หลายคนก็ยังไม่รู้ว่ามาตรการนี้คืออะไร หรือมีเงื่อนไขอะไรบ้าง รีบอ่านบทความนี้เพื่อเช็คสิทธิ์กันเลยค่ะ ช็อปดีมีคืน ช็อปอย่างไรให้ได้ลดหย่อนภาษี ซื้อสินค้าอะไรลดหย่อนภาษีได้และไม่ได้บ้าง ใครสามารถเข้าร่วมมาตรการนี้ได้บ้าง ช็อปดีมีคืนต่างจากคนละครึ่งอย่างไร ช็อปดีมีคืน ช็อปอย่างไรให้ได้ลดหย่อนภาษี ช็อปดีมีคืนเป็นมาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายสำหรับบุคคลที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เนื่องจากเป็นบุคคลที่มีกำลังซื้อสามารถสนับสนุนผู้ประกอบการที่อยู่ในระบบภาษีได้ โดยนำจำนวนเงินที่ซื้อสินค้าและบริการ มาใช้ลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ตามจำนวนที่จ่ายจริง ซึ่งรวมกันไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อคน เงื่อนไขของมาตรการช็อปดีมีคืน ผู้ใช้สิทธิ์ต้องซื้อสินค้ากับผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ต้องมีใบเสร็จรับเงินหรือใบกำกับภาษีมูลค่าเพิ่มเต็มรูปแบบจากการซื้อสินค้าเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการขอลดหย่อนภาษี ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือเข้าร่วมมาตรการคนละครึ่งจะไม่สามารถใช้สิทธิมาตรการนี้ได้ ใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อใช้ลดหย่อนภาษีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สินค้าและบริการจากผู้ประกอบการที่มีหน้าร้านหรือร้านค้าออนไลน์ก็ได้ค่ะ แต่ต้องเป็นร้านค้าที่จดทะเบียนภาษี แวต ซึ่งสามารถออกใบกำกับภาษีมูลค่าเพิ่มเต็มรูปแบบให้ได้เท่านั้นนะคะ เช่น ห้างสรรพสินค้า ร้านสะดวกซื้อ ร้านอาหาร หนังสือทั้งที่เป็นหนังสือสิ่งพิมพ์หรืออิเล็กทรอนิกส์ อีบุ๊ก หรือประเภท ยกเว้นหนังสือประเภทนิตยสารและหนังสือพิมพ์ ทั้งนี้หากจะเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ จะต้องมีเอกสารหลักฐานที่ชัดเจน จึงจะสามารถนำมาหักลดหย่อนภาษีได้นะคะ สินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ โอท็อป ที่ได้ลงทะเบียนกับกรมการพัฒนาชุมชนแล้ว โดยสามารถตรวจสอบร้านค้าได้ที่ โอท็อป Today สินค้าและบริการที่ไม่สามารถลดหย่อนภาษีได้ หนึ่ง สุรา เบียร์ และไวน์ สอง ยาสูบ สาม ค่าน้ำมันและก๊าซสำหรับเติมยานพาหนะ สี่ รถยนต์ รถจักรยานยนต์ และเรือ ห้า หนังสือพิมพ์และนิตยสารทั้งสิ่งพิมพ์และอิเล็กทรอนิกส์ หก บริการจัดนำเที่ยว เจ็ด ที่พักโรงแรม ใครสามารถเข้าร่วมมาตรการนี้ได้บ้าง มาตรการช็อปดีมีคืนไม่สามารถใช้ได้กับทุกคน ต้องเป็นบุคคลที่มีการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะยื่นแบบภาษีในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจะได้รับการลดหย่อนภาษีจากมาตรการช็อปดีมีคืน ดังนี้ เงินได้ต่อปีไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ได้รับการยกเว้นภาษี ไม่สามารถเข้าร่วมมาตรการนี้ได้ เงินได้ต่อปี หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่ง บาท ถึง สามแสน บาท ลดหย่อนภาษีสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย บาท เงินได้ต่อปี สามแสนหนึ่ง บาท ถึง ห้าแสน บาท ลดหย่อนภาษีสูงสุด สามพัน บาท เงินได้ต่อปี ห้าแสนหนึ่ง บาท ถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ลดหย่อนภาษีสูงสุด สี่พันห้าร้อย บาท เงินได้ต่อปี เจ็ด จ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่ง บาท ถึง หนึ่ง ล้านบาท ลดหย่อนภาษีสูงสุด หกพัน บาท เงินได้ต่อปี หนึ่งล้านหนึ่ง บาท ถึง สอง ล้านบาท ลดหย่อนภาษีสูงสุด เจ็ดพันห้าร้อย บาท เงินได้ต่อปี สองล้านหนึ่ง บาท ถึง ห้า ล้านบาท ลดหย่อนภาษีสูงสุด เก้าพัน บาท เงินได้ต่อปี ห้า ล้านหนึ่ง บาทขึ้นไป ลดหย่อนภาษีสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท ส่วนผู้ที่ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อปี หรือมีรายได้ถึงเกณฑ์เสียภาษี แต่มีค่าลดหย่อนภาษีอื่นๆ ที่ช่วยให้ไม่ต้องเสียภาษีอยู่แล้ว จะไม่สามารถใช้สิทธิมาตรการช็อปดีมีคืนได้ วิธีเติมเงินเข้าเป๋าตังใช้จ่ายคนละครึ่ง ทำง่ายๆ สามช่องทาง เปิดวิธีเติมเงินเข้าเป๋าตังสำหรับใช้จ่ายโครงการคนละครึ่ง ทำง่ายๆเพียง สาม ช่องทาง วันนี้ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากรัฐเปิดให้ประชาชนเริ่มใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งไปแล้ว เมื่อวาน ยี่สิบสาม ตุลาคม โดยสามารถใช้จ่ายได้ทั้งการจ่ายค่าอาหาร เครื่องดื่มและสินค้าทั่วไป ไม่รวมสลากกินแบ่งรัฐบาล เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยาสูบ และบริการต่างๆ ในลักษณะการร่วมจ่ายโคเป กับร้านค้าที่ร่วมโครงการที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตัง โดยรัฐบาลจะออกเงินให้ครึ่งหนึ่ง สูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน ส่วนอีกครึ่งหนึ่งให้เราจ่ายเอง ซึ่งจะเปิดให้ประชาชนลงทะเบียน สิบ ล้านคน แต่ถ้าว่ายังมีอีกหลายคนที่ยังไม่รู้วิธีเติมเงินเข้า G-Wallet ซึ่งสามารถทำได้ สาม ช่องทาง ได้แก่ เติมเงินผ่าน Mobile Banking เติมเงินผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ หนึ่ง เปิดแอปเป๋าตังเลือกเมนู G-Wallet แล้วคลิกเข้าเติมเงิน G-Wallet สอง เลือกธนาคารที่ต้องการเติมเงิน สาม ทุกธนาคารจะขึ้นเมนูให้เลือก สาม ช่องทางได้แก่ เติมเงินผ่านแอปพลิเคชัน Mobile Banking ของธนาคารนั้นๆ คิว อาร์ พร้อมเพย์ และตู้ เอ ที เอ็ม สี่ เลือกอันดับแรกที่แอปพลิเคชันของธนาคาร จากนั้นจะมีรหัส G-Wallet ไอ ดี จำนวน สิบห้า หลักขึ้นมาให้กดคัดลอก ห้า กดคัดลอกรหัส G-Wallet ไอ ดี แล้วเปิดแอปพลิเคชันที่ต้องการเติมเงิน ไปที่เมนูเติมเงิน จากนั้นเลือกเติมเงินพร้อมเพย์ หรือ e-Wallet หรือบางธนาคารใช้ชื่อเมนูว่า พร้อมเพย์ e-Wallet หก นำรหัส G-Wallet ไอ ดี ที่คัดลอกไว้แล้วไปวางในช่อง e-Wallet ไอ ดี และใส่จำนวนเงินที่ต้องการเติมและคลิกเติมเงินตามปกติ เติมเงินผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ทำได้ดังนี้ หนึ่ง เลือกธนาคารที่ต้องการเติมเงิน แล้วให้เลือกช่อง คิว อาร์ พร้อมเพย์ สอง บันทึกรูป คิว อาร์ พร้อมเพย์ลงในโทรศัพท์ สาม เปิดแอปพลิเคชันธนาคารไปยังเมนู สแกน หรือสแกนจ่าย สี่ คลิกที่ปุ่มรูปภาพเลือก คิว อาร์ พร้อมเพย์ที่บันทึกไว้ในมือถือ แล้วใส่จำนวนเงินที่ต้องการและทำการเติมเงินตามปกติ เติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม สามารถเติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ได้ เจ็ด ธนาคาร ได้แก่ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกสิกร ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารธนชาติ ธนาคารทหารไทย และธนาคารไทยพาณิชย์ เติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย เลือกเติมเงิน เลือกเติมเงินพร้อมเพย์ เลือกประเภทบัญชี ระบุหมายเลข G-Wallet ไอ ดี สิบห้า หลัก และจำนวนเงินเลือกตกลง เพื่อยืนยันรายการ เติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงศรีอยุธยา เลือกเติมเงิน เลือกเติมเงินพร้อมเพย์ เลือกประเภทบัญชี ระบุหมายเลข G-Wallet ไอ ดี สิบห้า หลัก พร้อมระบุจำนวนเงิน เลือกยืนยันเพื่อสิ้นสุดการทำรายการ เติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกสิกรไทย เลือกเติมเงินหรือจ่ายบิลมือถือ เลือกเติมเงิน G-Wallet พร้อมเพย์ เลือกประเภทบัญชี ระบุหมายเลข G-Wallet ไอ ดี สิบห้า หลัก และระบุจำนวนเงิน เลือกรายการยืนยันทำรายการ เติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงเทพ เลือกชำระเงิน เติมเงินมือถือ เลือกประเภทบัญชี เลือกเติมเงินพร้อมเพย์ ระบุหมายเลข G-Wallet ไอ ดี สิบห้า หลัก และจำนวนเงิน เลือกยืนยันเพื่อสิ้นสุดการทำรายการ เติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารธนชาติ เลือกเติมเงิน ชำระเงิน เลือกเติมเงินพร้อมเพย์ เลือกประเภทบัญชี ระบุหมายเลข G-Wallet ไอ ดี สิบห้า หลัก และจำนวนเงิน เลือกยืนยัน เติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารไทยพาณิชย์ เลือกเติมเงิน จ่ายบิล เลือกเติมเงิน พร้อมเพย์ เลือกประเภทบัญชี ระบุหมายเลข G-Wallet ไอ ดี สิบห้า หลัก และระบุจำนวนเงิน เลือกยืนยัน เติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารทหารไทย เลือกโอนเงิน เลือกยืนยันต้องการโอนเงิน เลือกประเภทบัญชี เลือกโอนเงินโดยบริการพร้อมเพย์ เลือกโอนเงินไปยัง e-wallet ระบุหมายเลข e-wallet ไอ ดี สิบห้า หลัก และระบุจำนวนเงิน เลือกยืนยัน